ฮัตโต ฮัตโตอาบน้ำเหรอครับอาบน้ำมาหน่อยดิทำไมหน้าตาหนูเหมือนหนูอย่างเงี้ยลูก ตัวเล็กนิดเดียวเองนะจริงๆแล้วอ่ะ ไหนยิ้มไหนก่อน
ตอนนี้ยิ่งผอมใหญ่
ดูหน้ามันดิหน้ามันตลกอ่ะ
ไม่เอาโกรธอยู่โกรธอยู่โกรธอยู่เราไปอาบน้ำโกรธอยู่
หน้ามันตลกอ่ะ
โอ๊ยสะบัดทำไมโอ๊ย
หนูอาบน้ำ อาบน้ำมันจะได้หอมหอมไม่งั้นตัวเหม็นนะ พอเหม็นแล้วก็ชอบมาคลุกผ้าห่มก็เหม็นไปหมดเลย มีดูไหนดูหน้าหน่อยมันมองมันมอง โกรธอะไรอ่ะก็หนูเหม็นน่ะ เหม็นนี่ เอออย่างเหม็นอ่ะ โตทำไรอ่ะ โตทำไร มันต้องมุดดูแล้ว โตทำไรทำไมหนูต้องมุดด้วยลูก เอามดเอามดเอามดมดไอ้ปอก เอามด เช็ดเช็ดหู มันทำดิ มันทำ อืมอืมเปียกแล้ว ต่อขนแต่หนูก็รอแล้วเนาะใช่ไหม หนูก็รอแล้วล่ะครับ มองหน้ากวนตีนอีก เออเป่าขนเป่าขน หัวดิเนี่ย คอยดูเป็นหมาหน่อยเงี้ยดำเป็นผ้าคีริ้วเลย ไงต่ออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับ เห็นไหมอาบน้ำเสร็จก็หล่อแบบเนี้ย
อือหือหล่อจังเลย
อาบน้ำแล้วก็หล่อไม่ค่อยอยากอาบน้ำหรอกดูหางไม่คู่เลย
ไหนมาดิ